ครับ สวัสดีครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เอาเครื่องซักผ้าจากบ้านลูกค้ามานะครับ ทีนี้ไม่ระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่าเอาเครื่องซักผ้านะครับ <coughs> หันหน้ามาทาง <coughs> หน้ารถนะครับ มันทีนี้ลมพัดนะครับทำให้ฝาตัวนี้นะครับ มันหักกระเด็นหายไปเลยนะครับเนี่ยครับ เอาละครับ หายยังไงนะครับ อันนี้ครับ ไอ้ฝาตัวนี้นะครับ ฝาตัวนี้มันมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เป็นฝากระจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นระบบแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ฝานี่หายไปเลยนะครับ <laughs> หายไปทั้งยวงเลยครับนะครับ แม้แต่ขาสวิตช์ด้านหลังก็ไม่มีที่จะแตะแล้วนะครับเนี่ยครับผมก็เลยจะมา พอดีมาถามผมนะครับ ไม่มีฝาเนี่ย มันทำงานไม่ได้เลย จริงอยู่ครับ มันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าฝาพวกนี้ครับ บางรุ่นก็จะมีหลีสวิตช์บางรุ่นก็จะมีสวิตช์ล็อก บางรุ่นก็จะมีสวิตช์ขาแตะด้วยนะครับ ทีนี้เกิดฝามันหายไปนะครับ มันหายไป <coughs> ถ้าเราจะไม่เอาฝานี้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เราจะไม่ใช้ฝาตัวนี้แล้วนะครับทำได้หรือเปล่า ตอบได้เลยนะครับว่าทำได้ครับเนี่ยครับ เครื่องซักผ้าทุกรุ่นจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ฝา มีสวิตช์ล็อกอยู่ที่ฝา ทุกอย่างเราดัดแปลงแก้ไขได้หมดนะครับ อันนี้นะครับ มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บและจ้อยๆธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าของเขายอมหรือเปล่า เจ้าของเขายอมว่าอ้าวไม่มีฝาแบบเนี้ย <coughs> โล่งโจ้งแบบเนี้ยมันก็ซักได้ แล้วก็ปั่นหมาดได้อีกต่างหากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันนะครับถ้ามาถามผมนะครับ ปรากฏว่าร้อยละ90ทำได้หมดนะครับเนี่ยครับไอตัวนี้เป็นยี่ห้อไฮเออร์นะครับไฮเออร์ไฮเออร์ <coughs> อันนี้ผมเอามานำเสนอเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองที่ถามมาเป็น LG นะครับ LG ยิ่งง่ายยิ่งง่ายไปใหญ่เลยครับ LG นะครับเครื่อง LG ส่วนมากก็จะไม่มีสวิตช์ขาแตะด้านหลังก็จะมีแค่รีสวิตช์อยู่ด้านหน้าเท่านั้นเอง ผมก็เลยเอาตัวอย่าง มาทำให้ดูที่มันยากไปหน่อยคือหนึ่งมันมีสวิตช์ขาแตะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมือใหม่นะครับ ไปทำฝาของเขาหายนะครับ หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านเอาเครื่องซักผ้าไปซ่อม ทีนี้ ปรากฏว่าไปทำฝามันนะครับ เวลาเราใส่รถไปนะครับ ฝามันกระเพื่อมลมพัดนะครับ มันหักไปเลยนะครับ ถ้ามันหักปุ๊บ ที่ดันสวิตช์ล็อกฝา ที่ ดันสวิตช์ตัดขาแตะก็หักกันไปด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงฝาตัวนั้นนะครับตรงขอบฝาพวกนี้นะครับ บางรุ่นมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ไอ้รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์อยู่ ที่ฝา และมีสวิตช์ขาแตะด้วยนะครับ แต่บางรุ่นมันจะมีสวิตช์ล็อกฝาด้วยไอ้นี้ไม่มี นะครับ ทีนี้ถามมาว่าถ้าเราไม่มีฝาเนี่ย มันจะทำงานได้หรือเปล่าเอาทำได้ครับ เราไม่ต้องใส่ฝาก็ได้นะครับ เนี่ยครับฝาตัวนี้เราไม่เอาก็ได้ เพียงแต่ว่าเรา เวลาซักผ้า เราจะต้องป้องกันเด็กอย่าเข้าไปใกล้อย่าเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเด็กสมัยนี้ครับ เขาไม่ไปใกล้นะครับ เครื่องซักผ้านะครับนี่ครับ <coughs> เด็กสมัยเนี้ยไม่ใกล้นะครับ เพราะว่าไม่สนใจแต่หากว่าจะซักผ้าแบบไหนยังไงนะครับ เพราะพ่อแม่เลี้ยงมาดี <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอาตกลงสรุปความแล้วครับว่า ไม่มีฝาเครื่องซักผ้าจะใช้ได้ไหมได้ครับเพราะว่าที่ FC หรือพี่น้องมือใหม่ถามเข้ามาว่า ฝามันหายไปเลย ทีนี้มากดแล้วไม่ทำงานเลย ผมต่อระบบทุกอย่างตรงหมดดีหมดใช้ระบบใช้ได้หมด แต่ว่ามันไม่ทำงานเลย เพราะว่ามันไม่มีฝา เอาละครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมือใหม่ หรือว่า แม่บ้านพ่อบ้านนะครับ ไปทำฝามันหายยังไงนะครับ โทรมาถามได้นะครับเอาทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ฝาบนนี่ครับ ไม่มีฝาเราก็ซักได้นะครับ และปั่นหมาดได้ตามปกติของมัน เพียงแต่เราป้องกันไม่ให้เด็กลูกหลานของเราเข้าไปใกล้ถังนี้ก็พอแล้วนะครับ เอาละครับ เอาทีนี้ <coughs> เราจะทำยังไง เอาละครับ ทีนี้จะทำยังไง ผมจะพาไปเช็คเลยนะครับ พาไปเช็คว่าตรงนี้คือเซ็นเซอร์ไอ้ตรงนี้คือสวิตช์ตัด เราจะต้องทำยังไงกับมัน เพื่อที่จะให้เครื่องซักผ้าตัวนี้ทำงานนะครับ เอาละครับ ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ครับถ่ายคลิปตัวนี้ก็ประมาณ6 โมงพอดีนะครับ ประมาณ6 โมงนะครับ เนี่ยครับ เอาละครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ฝานะครับ เป็นสวิตช์ฝาของไฮเออร์ตัวนี้เซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็น LG เซ็นเซอร์หรือ reed switch จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่สวิตช์ขาแตะไม่มี เราจะต่อตรง reed switch ตรงนี้ของ LG ก็ได้เลย ถ้าไม่มีฝานะครับ แต่ถ้าเป็นไฮเออร์รุ่นนี้นะครับ reed switch อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีฝามันก็ไม่ทำงานนะครับ ทีนี้ด้านหลังนู่นนะครับ ด้านหลังตัวนี้ ด้านหลังทางนี้นะครับ มันก็จะมีสวิตช์ตัดนะครับ ตัดสัญญาณของ pressure นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปั่นหมาดได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ <coughs> ถ้าฝาตัวนี้มันหายนะครับไอตัวดันสวิตช์ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นสวิตช์ตัวนั้นก็ไม่ทำงานนะครับ คือปั่นหมาดไม่ได้ ไอตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้า ก็ซักไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่มีฝาแบบนี้นะครับ เราจะทำให้มันซักได้นะครับ ให้มันซักได้ ปั่นหมาดได้นะครับ ตอนนี้เราจะมาแก้ไขเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มันทำงานได้นะครับ เอาละครับ ไปแก้ไขกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างใต้ตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใต้ฝาตรงนี้ครับฝา cover นะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับนี่ครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีสองสายเท่านั้นเองนะครับ มีสองสายเท่านั้นเอง เราก็ตัด ต่อตรงไปเลยนะครับเนี่ยครับต่อตรงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีปัญหานะครับ เอาละครับ ทีนี้ถ้าเราต่อตรงตัวนี้แล้วนะครับ สายเส้นนี้นะครับ มันจะขึ้นไปที่บอร์ด เราไปต่อที่บอร์ดก็ได้ หรือจะต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เราตัดสายมันแค่มาจ้ำติดกันเท่านั้นเองเนี่ยครับเนี่ยครับถอดออกมาเลยเนี่ยครับเนี่ยครับ เซนเซอร์จากตรงนี้เซนเซอร์มาตรงนี้ครับจะมีแค่สองสาย เราจะตัดตรงนี้จ้ำติดกันเลย หรือเราจะไปเอาที่บอร์ดก็ได้นะครับ เพื่อให้มันทำงานได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูสวิตช์ขาแตะด้านหลังนะครับ สวิตช์ขาแตะด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีสองสายเท่านั้นเองครับจำได้นะครับ สวิตช์ขาแตะตัวนี้เป็นตัวตัดสัญญาณของ pressure จะเป็นสีแดงแถบขาวนะครับจำได้นะครับ สีแดงแถบขาวนะครับ ตัวนี้ครับ เราก็เอาตัวนี้ไปต่อตรงเลยก็ได้นะครับ ต่อต้องต่อไปทางบอร์ดนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับสวิตช์ขาแตะตัวนี้อันนี้ครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าฝามันหายนะครับ มันไม่มีขาที่จะมาแตะมาดันขาสวิตช์ตัวนี้ มันก็ไม่ทำงานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ที่บอร์ดเลยกันเลยดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ ไอตัว <coughs> นี้นะครับ เป็นสีแดงแถบขาวนะครับ คือสวิตช์ตัดเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูนะครับ ทีนี้เนี่ยครับ สีเหลือง สีเหลืองไอ เส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับเอาเห็นชัดนะครับเอาไปใกล้ๆดีกว่านี่ครับ อันนี้คือแจ็คเสียบ แจ็คเสียบของ สวิตช์ตัดนะครับ <coughs> ไอเส้นแจ็คเสียบตรงนี้เป็นสีเหลืองนี่นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ฝานะครับ ทีนี้เราจะมาต่อตรงไอ้พวกนี้เลยครับ เราจะต่อตรงนี้ก็ได้ หรือจะต่อด้านไหนก็ได้ครับ ให้มันต่อมาทางนี้นะครับ ต่อ2ตัวนี่นะครับ ต่อตรงไปเลยนะครับ เครื่องซักผ้าก็จะทำงานเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ ถ้าฝามันไม่มีอย่างที่ว่ามันเมื่อกี้นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก่อนที่จะต่อมาถามผมก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปต่อแล้วทดสอบให้ดูนะครับ เอาละครับ สมมุติว่าเครื่องซักผ้า ที่มีหลีสวิตช์อยู่หน้าฝา และมีสวิตช์ขาแตะอยู่ด้านหลังนะครับ เมื่อฝาตัวนี้นะครับมันหายไปนะครับ ไม่มีนะครับ เราจะใช้ให้มันทำงานได้โดยไม่มีฝานะครับเราก็มาต่อตรงนี้เลยนะครับ เอาละครับ สองตัวนี้นะครับ แจ็คตัวนี้ คือสวิตช์ตัดนะครับเราก็เอาตัดเลยครับ เราตัดต่อตรงเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราต่อมาทางนี้แหละครับ ต่อตรงนี้ก็ได้จะไปต่อตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาจ้ำติดกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้คือสวิตช์ขาแตะด้านหลัง คือสวิตช์ตัดนั่นแหละครับ นี่แหละครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็เทปพันนะครับ ไอตัวนี้ก็คือ <coughs> เซ็นเซอร์ฝาตัวนี้แหละครับเซ็นเซอร์ฝาที่ผมพาไปดูเมื่อกี้เราต่อตรง2ตัวนี้เครื่องทำงานได้โดยไม่มีฝานะครับ เอาไปต่อกันเลยนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราไม่ต่อตรง หรือเราจะปอกสายไฟเอาพันกันตรงนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ ถือว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อย สวิตช์ตัดด้านหลังแล้วก็ต่อตรงแล้ว เซ็นเซอร์ฝาหน้าเราก็ต่อตรงแล้ว เดี๋ยวเราไปกดปัดหมาดกันดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราต่อตรง เซ็นเซอร์ฝานะครับ แล้วก็สวิตช์ตัดด้านหลังนะครับ ทีนี้เราจะมากดปั่นหมาดดูนะครับ ถ้ามันปั่นหมาดได้แสดงว่ามันซักได้นะครับ มันจะซักได้ ปั่นหมาดได้โดยไม่มีฝานะครับ เนี่ยครับ ฝาเรามันหายไปแล้ว เราก็จะ <coughs> เหลือประมาณนี้ เดี๋ยวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันปั่นหมาดได้เลยนะครับ เอาละครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ฝามันหายนะครับ เราต้องไปดูที่เซ็นเซอร์ และสวิตช์ตัดของมันว่าอยู่ตรงไหนยังไง แต่ถ้ามันมีสวิตช์ล็อกฝา มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ต่อไม่เข้าใจยังไงโทรมาถามผมได้ เม้นมาถามผมได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เอาละครับ ขอบคุณมากมายนะครับ สำหรับพี่น้องที่เม้นมาถามนะครับว่า <coughs> และโทรมาถามว่าไม่มีฝา มันไม่ทำงาน เราจะทำยังไงให้มันทำงาน ก็ทำแบบนี้แหละครับ เอาละครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ